สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้วัน unbox นี่ฮะ เป็นเคสนะครับผมนะ ของ AppleSheep นะครับผม AppleSheep สิ เป็นแกะนะครับผม ยี่ห้อนี้ก็ดีนะครับผม อันนี้โดนประมาณสักประมาณ 749 บาทได้นะครับผม 790 อ่ะ ประมาณนั้น ผมก็จำราคาไม่ได้ละ ของ Official นะครับผม น่าเก็บอยู่นะ ลาย Luffy Gear 5 มี 2 แบบนะครับผม มีแบบหัวล้อกับคนยักษ์นะฮะ มา unbox เลยดีกว่านะครับผม มีก็เทปไหม ไม่ แกะได้เลยนะฮะ โอ้มีนี่หว่า ตรงนี้ อันที่แล้วเคยรีวิวอันนี้ไปครับผม อะไรนะของโบอาแฮนค็อกนะครับ อันที่เป็นลูฟี่ น่าเก็บเหมือนกัน นี่ครับ เคส สวยดีนะ อันนี้ผมสั่งเป็น S23 Ultra มานะครับผม มันจะแถมอันนี้มาด้วย พวงกุญแจนะครับ นี่ประมาณนี้ น่าเก็บนะ สวยอยู่ ก็ติดอันนี้ไปด้วยอ่ะ รูปโลโก้นะครับผม เคส ดูซะหน่อยนะฮะ สวยครับผม ดูดีนะ ใช้ได้อยู่ครับ ใครสนใจก็ลองไปจัดกันได้นะครับผม ผมโดนใน Shopee มานะครับผมนะ AppleSheep นะครับผม ประมาณนี้ โอเค